สงสัยป้าจะเดินกลับไม่ถึงบ้านแล้วเนี่ยหนูเอ้ยปวดหัว
เอิมงั้นถ้าป้าไม่รังเกียจไปพักบ้านผมก่อนก็ได้นะครับป้าอย่าตายในบ้านนี้นะป้า ลาขยะลาขยะ
เรามีเวลาแค่สิบห้านาทีนะ ให้ไวๆเลย
ไม่ต้องมาห่วงผมหรอกพ่อผมอยู่คนเดียวได้ เอาหน่าไม่เป็นไรหรอกพ่อเอาหน่าพ่อไม่เป็นไรหรอกพ่ออยู่คนเดียวได้ เออ พ่อเชื่อใจผมสิ เอาหน่าพ่อผมอยู่คนเดียวได้ผมโตแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อก็กลับมาแล้ว อยู่ผมก็ไปเซเว่นเองนะพ่อเนี่ยอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านเอง
อยู่บ้านคนเดียวเหรอ อย่างนี้มันต้องเสร็จโจร
พ่อจะเป็นห่วงผมทำไมรปภหมู่บ้านนี้ก็มีเนี่ยเซเว่นก็มีอาโหมีหมดหมู่บ้านนี้มีหมด พ่อไม่ต้องเป็นห่วงผมนะพ่อโอเคครับแค่นี้นะครับพ่อสวัสดีครับ
หนู มาอยู่หมู่บ้านนี้นานหรือยังเนี่ย
ผมเพิ่งย้ายมาอยู่ครับป้าป้าอยู่ในหมู่บ้านนี้เหรอ
ป้าก็อยู่แถวๆนี้แหละหมู่บ้านข้างๆนี่แหละ
อ๋อเหรอครับป้า หมู่บ้านนี้ก็ร่มรื่นดีเนาะ
อืมใช่หมู่บ้านเนี้ยน่าอยู่ร่มเย็นดี โอ๊ย ปวดหัว ปวดท้อง คลื่นไส้คล้ายจะเป็นลมโอ๊ย
ป้าป้าเป็นไรอ่ะ
โอ๊ยปวดหัวปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียนจะเป็นลมอ่ะหนู งั้นป้าขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
โอเคครับ
โอ๊ย โอ๊ย
ป้าเป็นไรไหมเนี่ย
ปวดท้องปวดหัว สงสัยป้าจะเดินกลับไม่ถึงบ้านแล้วเนี่ยหนูเอ้ยปวดหัว
เอองั้นถ้าป้าไม่รังเกียจไปพักบ้านผมก่อนก็ได้นะครับอยู่ซอยนี้เอง
จะดีเหรอหนู
ดีครับป้า
เหรอ
เร็วป้า
โอ๊ย
ไปครับป้า นั่งนั่งนั่งก่อนครับไปนั่งก่อนครับ
โอ๊ยปวดท้อง โอ้ยปวดท้อง อืม
เป็นไงบ้างป้า
โอ้ยยังปวดท้องอยู่เลยอะหนู
ทำใจดีๆนะป้าเบาหรือยังป้า
โอ้ยป้าขอนอนตรงนี้หน่อยนะ
เฮ้ยตรงนี้นอนไม่ได้นะป้ามันไม่สบายขึ้นไปนอนข้างบนดีกว่าสบายกว่า
ข้างบนเลยเหรอ
ครับป้า
อ๋อก็ได้ก็ได้พาพาป้าไปหน่อยสิ โอ้ย
ไปป้า ไปไปไปค่อยๆเดินนะครับ
เออได้ได้ได้ขอบใจนะหนู
เจ็บอยู่ป่ะครับเนี่ย
โอ้โห บ้านหนูนี่สวยเนอะดูหรูหราจังเลยอ่ะ
เอออยู่แล้วครับป้าเป็นไงบ้างป้า
โอ้ยก็ค่อยยังชั่วแล้วแหละ
ห้องนี้ไม่ใช่ป้า
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ห้องนี้ป้า
อ้าว ห้องนี้ก็ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ป้า ทางนี้ครับป้า
ตรงนี้เหรอ
เออนี่นอนนอนเลยครับป้าเปิดแอร์ไว้แล้วครับ
นอนได้เลยเหรอ
นอนเลยครับ
โอ้ยขอบใจนะนอนได้เลยเหรอหนู
นอนได้เลยครับ
เออ แต่โอ๊ยโอ๊ยปวดท้องอ่ะ ป้าเป็นกรดไหลย้อนถ้าไม่ได้กินยานะป้าต้องตายแน่ๆเลยอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอป้า
จริงขนาดนั้นเลย โอ๊ยไปซื้อยาให้ป้าหน่อยสิแต่ป้าไม่ได้กินยานะป้าตายแน่ๆเลยอ่ะปวดท้องตายอ่ะโอ๊ยไปซื้อยาให้ป้าหน่อยนะ
ก็ก็ได้ครับ เดี๋ยวป้านอนก่อนนะเดี๋ยวผมไปซื้อยาให้
เร็วๆนะเร็วๆนะ
ป้าอย่าตายในบ้านนี้นะป้า โอ้ยบ้านผมด้วย ล้างขยะล้างขยะล้างขยะ
ไอเด็กน้อยเอ้ยใส่ไร้เดียงสาจริงๆ ฮัลโหล เรามีเวลาแค่สิบห้านาทีนะ ให้ไวให้เร็ว เรามีเวลาแค่สิบห้านาทีนะ ให้ไวๆเลย คนพร้อมของพร้อม โอเคโอเคได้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  ถึงไหนแล้วเนี่ย เร็วๆของพร้อมคนต้องพร้อมสิ เออเร็วๆเร็วๆ
ไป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 เฮ้ยอย่าอย่า อย่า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 เพิ่งตายนะป้ารอผมก่อนนะป้า ป้าป้า เอ้า เอ้ย ไม่ใช่ป้านะของหายหมดเลย โอ้หมดโทรทัศน์เตียงตู้เย็นไม่มีหมดเลยเอาไปหมดเลยโอ้โห เฮ้ยขนาดซื้อไปเอาไปอีกเหรอเนี่ยโอ้ยเฮ้ยแล้วห้องอื่นล่ะ โอ้โห ของเล่นยังจะเอาไปอีกเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โห ขโมยหมดเลยต้องโทรหาพ่อ ฮัลโหลพ่อ ขโมยขโมยมาพ่อขโมยเอาของไปหมดเลยพ่อ พ่อพ่อรีบมาบ้านผมเลย แล้วแจ้งตำรวจได้ด้วยนะพ่อ จำไว้นะครับเพื่อนๆอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าแล้วอย่าซีซัวให้ใครเข้าบ้านด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าไว้ใจคนแปลกหน้าเด็ดขาดเลยนะ